สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่กลุ่มอธิษฐานของคริสตจักรจีนเชียงใหม่ ประจำวันพุธที่ สิบเจ็ด สิงหาคม วันนี้นะครับเราจะมาอธิษฐานเผื่อหัวข้อและภารกิจต่างๆของคริสตจักรของเราด้วยกัน แต่ก่อนอื่นครับพี่น้อง คำอธิษฐานของเราสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ พี่น้องครับหลายครั้งเมื่อเราอธิษฐานและเราไม่เห็นผล ก็เพราะว่าเรามองแค่มุมมองเดียว คือการอธิษฐานขอจากพระเจ้า การอธิษฐานขอจากพระเจ้านะครับ เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของการอธิษฐาน ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ และไม่ใช่แค่การขออย่างเดียวที่เราจะสามารถได้รับคำตอบจากพระเจ้าได้ พี่น้องครับเมื่อเราอธิษฐานต่อพระเจ้า พระองค์ทรงตอบเราเสมอครับ บางครั้งอาจจะช้าไม่ทันใจเรา แต่พระองค์ไม่เคยสาย พระองค์ทรงทันเวลาเสมอ พระองค์จะตอบตามเวลาของพระองค์ ไม่ใช่ตามเวลาของเรา คำอธิษฐานของคริสเตียนครับพี่น้อง เป็นอาวุธที่ทรงพลังที่สุดการอธิษฐานของคริสเตียนมีอิทธิพลที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ ในพระธรรมยากอบบทที่ ห้า ข้อ สิบหก ได้บอกกับเราทั้งหลายไว้ว่า คำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมนั้นมีพลังทำให้เกิดผล พี่น้องครับ วันนี้เราจะมาอธิษฐานเผื่อพันธกิจและหัวข้อต่างๆของคริสตจักรของเราด้วยกัน ในหัวข้อที่หนึ่งนะครับ ให้เราอธิษฐานเผื่อการนมัสการในวันอาทิตย์นี้นะครับ ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพร ให้คริสตจักรของเราเต็มเปี่ยมไปด้วยบรรยากาศแห่งความรักของพระเจ้า ที่ทุกๆคนที่ได้เข้ามาแล้ว จะได้สัมผัสถึงการทรงสถิตของพระองค์ ที่จะสัมผัสถึงความรักของพระเจ้าผ่านทางผู้เชื่อ และเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นเต็มไปด้วยความรักของพระเจ้า ให้เราอธิษฐานเผื่อการนมัสการในวันอาทิตย์นี้ด้วยกันครับ ให้เราอธิษฐานเผื่อนะครับ การนมัสการทั้งภาคภาษาไทยเวลา สิบโมงเช้า และภาคภาษาจีนเวลาบ่ายโมงครึ่ง ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรทุกๆคนที่มีส่วนในการรับใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้นำนมัสการ ผู้ที่มีส่วนในการเทศนา ผู้ที่มีส่วนในการดูแลภารกิจหรือในความเรียบร้อยในด้านต่างๆ ที่จะได้รับการเสริมกำลังเรี่ยวแรงที่มาจากพระเจ้า และพวกท่านเหล่านี้จะมีความชื่นชมยินดีในการรับใช้พระเจ้า ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ หัวข้อต่อไปนะครับให้เราอธิษฐานเผื่อผู้รับใช้ของพระเจ้านะครับไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ศิษยาภิบาลผู้ที่มีส่วนในการสอนพระวจนะให้ได้รับกำลังสติปัญญาที่มาจากพระเจ้านะครับเพื่อที่ท่านทั้งหลายนะครับจะมีคำสอนคำเทศนาที่ดีนะครับและสามารถที่จะเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าและเป็นที่หนุนจิตชูใจพี่น้องสมาชิกในคริสตจักรให้จำเริญขึ้นในทางของพระเจ้าให้เราอธิษฐานเผื่อผู้รับใช้ของพระเจ้าด้วยกันครับ ให้เราอธิษฐานเผื่อคณะผู้ปกครองนะครับทั้งห้าท่านที่ได้มีการเลือกตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรที่ผู้ปกครองทั้งห้าท่านนี้ที่ได้รับการทรงเรียกจากพระเจ้าที่จะทุ่มเทรับใช้พระเจ้าได้อย่างสุดกำลังและมีส่วนในการเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของสมาชิกให้จำเริญขึ้นในฐานะผู้ปกครองของคริสตจักรให้เราอธิษฐานเผื่อคณะผู้ปกครองของคริสตจักรของเราด้วยกันครับ หัวข้อต่อไปนะครับให้เราอธิษฐานเผื่อการเลือกตั้งมัคคนายกของคริสตจักรนะครับทั้งสิบท่านขอพระเจ้าทรงโปรดเลือกสรรจัดเตรียมนะครับและขอพระเจ้าทรงเรียกคนที่จะมีหัวใจในการรับใช้พระเจ้านะครับที่อยากจะเห็นคริสตจักรของพระเจ้าจำเริญขึ้นและจะนำความสามารถของประธานที่มีมาถวายในการรับใช้แผ่นดินและอาณาจักรของพระเจ้าให้เราอธิษฐานครับขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรที่การเลือกตั้งในการเลือกทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะได้รับการทรงนำที่มาจากพระเจ้าและทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำนั้นจะเป็นพระพรและเกิดผลและพระเจ้าจะได้รับเกียรติอย่างสูงสุดจากชีวิตของมัคคนายกทั้งสิบท่านที่จะมีการเลือกตั้งในวันอาทิตย์นี้ให้เราอธิษฐานเผื่อด้วยกันครับ หัวข้อต่อไปนะครับให้เราอธิษฐานเผื่อคณะบุรุษของคริสตจักรของเราครับขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรที่คณะบุรุษจะเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักของพระเจ้านะครับที่ทุกคนจะเห็นอกเห็นใจเข้าใจซึ่งกันและกันและที่สำคัญครับที่จะช่วยกันติดตามนะครับคนที่ไม่ได้มาร่วมคริสตจักรเป็นระยะเวลานานนะครับที่เราจะไม่ทิ้งกันขอความรักความห่วงใยของพระเจ้าที่จะเต็มเปี่ยมอยู่ในคณะบุรุษอยู่เสมอและขอพระเจ้าทรงโปรดเสริมกำลังนะครับประธานคณะบุรุษที่จะนำคณะบุรุษในการรับใช้พระเจ้าได้อย่างขันขยันขันแข็งนะครับให้เราอธิษฐานเผื่อคณะบุรุษของเราด้วยกัน หัวข้อต่อไปนะครับให้เราอธิษฐานเผื่อคณะสตรีครับเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับการรับใช้ของคณะสตรีในคริสตจักรที่มีส่วนในการรับใช้ในบริบทและบทบาทต่างๆอย่างมากมายขอพระเจ้าอวยพรคณะสตรีครับที่จะเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักของพระเจ้าในการเห็นอกเห็นใจเข้าใจซึ่งกันและกันและขอพระเจ้าอวยพรคณะสตรีครับที่คณะสตรีจะได้รับการเสริมกำลังเรี่ยวแรงที่มาจากพระองค์อวยพรประธานคณะสตรีด้วยครับที่จะได้รับการอวยพรจากพระเจ้าให้มีสติปัญญาในการนำในการบริหารในการดูแลคณะสตรีให้เติบโตขึ้นในทางขององค์พระผู้เป็นเจ้าให้เราอธิษฐานเผื่อด้วยกันครับ ให้เราอธิษฐานเผื่อบุคคลที่เป็นบิดามารดานะครับขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรที่พวกท่านเหล่านี้จะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกหลานที่ท่านทั้งหลายจะนำความรอดนะครับความรักของพระเจ้าและการเอาจริงเอาจังในการอ่านพระวจนะธรรมของพระเจ้านะครับปลูกฝังในครัวเรือนของเขาเพื่อที่ลูกหลานนะครับที่เติบโตขึ้นมาจะดำเนินชีวิตอยู่ในทางของพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรบิดามารดาที่จะเป็นแบบอย่างที่ดีทางด้านการประพฤตินะครับด้านฝ่ายจิตวิญญาณในด้านการมีวินัยในการเอาจริงเอาจังกับพระเจ้าให้เราอธิษฐานเผื่อผู้เป็นบิดามารดาด้วยกันครับ หัวข้อต่อไปนะครับให้เราอธิษฐานเผื่อคณะพระคุณหรือวัยทำงานครับขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรนะครับที่คณะพระคุณจะติดสนิทกับพระเจ้านะครับขอพระเจ้าทรงโปรดปกป้องเขาให้เขามีค่านิยมของพระเจ้ามีค่านิยมของแผ่นดินของพระเจ้านะครับอย่าให้ค่านิยมของโลกใบนี้ที่จะมาบดบังเป้าหมายหรือจุดประสงค์หรือการทรงเรียกของพระเจ้าในชีวิตนะครับไม่ว่าโลกใบนี้อาจจะมองว่าต้องรวยต้องประสบความสำเร็จหรือต้องมีเกียรติยศชื่อเสียงต่างๆซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับเป็นสิ่งที่ไม่ได้จีรังยั่งยืนเป็นสิ่งที่อนิจจังขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรคณะพระคุณหรือวัยทำงานที่จะมุ่งนะครับมองในสิ่งที่เป็นถาวรนิรันดร์คืออาณาจักรของพระเจ้าขอพระเจ้าปกป้องคณะพระคุณในการที่จะดำเนินชีวิตในแต่ละวันให้อยู่ในทางของพระเจ้าและเป็นแบบอย่างให้กับผู้คนในที่ทำงานของเขาให้เราอธิษฐานเผื่อวัยทำงานในคริสตจักรของเราด้วยกันครับ หัวข้อต่อไปนะครับให้เราอธิษฐานเผื่อคณะอนุชนนะครับ ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่หลายๆท่านนะครับกำลังอยู่ในช่วงที่เตรียมตัวสำหรับการสอบตลอด สองถึงสาม อาทิตย์ที่จะมาถึงนี้ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรให้สติปัญญาคณะอนุชนที่จะได้รับการเสริมกำลังเรี่ยวแรงที่มาจากพระเจ้าที่เขาจะมีวินัยในการจัดเตรียมในการอ่านหนังสือและที่สำคัญครับให้เขาแสวงหาแผ่นดินและความชอบธรรมของพระเจ้าก่อนเพื่อที่พระเจ้าจะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ให้ให้เราอธิษฐานเผื่อคณะอนุชนในคริสตจักรของเราด้วยกัน หัวข้อต่อไปนะครับให้เราอธิษฐานเผื่อคณะยุวชนครับขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรน้องๆในระดับมัธยมปลายนะครับที่จะได้รับการปกป้องดูแลคุ้มครองที่มาจากพระเจ้าที่เขาจะดำเนินชีวิตอยู่ในทางของพระเจ้าขอพระเจ้าปกป้องเขาครับจากการล่อลวงจากการทดลองนะครับที่เขาจะไม่ล้มลงในความบาปแต่ให้เขาที่จะยืนหยัดมั่นคงในทางของพระเจ้าที่เขาจะเป็นคนหนุ่มสาวที่เข้มแข็งทางด้านความเชื่อและมีกำลังสติปัญญาและนำสิ่งที่เขามีนั้นมาถวายพระเกียรติแด่พระองค์ให้ชีวิตของเขานั้นเป็นชีวิตที่บริสุทธิ์และปราศจากที่ตำหนินะครับเพื่อที่เขาจะได้รับเกียรติจากพระเจ้าและเป็นพระพรให้กับผู้อื่นอีกมากมายให้เราอธิษฐานเผื่อคนวัยรุ่นนะครับในชั้นยุวชนของเราด้วยกัน หัวข้อต่อไปนะครับให้เราอธิษฐานเผื่อคณะรวีครับเด็กๆเหล่านี้นะครับจะเป็นอนาคตและกำลังหลักสำคัญของคริสตจักรขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรให้เด็กๆเหล่านี้นะครับที่จะเติบโตขึ้นในทางของพระเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรที่พระวจนะธรรมของพระเจ้านั้นจะถูกปลูกฝังไว้ในชีวิตของเขาทั้งหลายเพื่อที่เขาโตขึ้นมาแล้วเขาจะไม่พลาดจากทางของพระเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรเด็กๆทุกคนครับที่ได้เรียนพระคำของพระเจ้าในทุกสัปดาห์จะไม่เป็นเพียงแค่ความรู้หรือความเข้าใจทางด้านสติปัญญาเท่านั้นแต่ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรให้เด็กๆทุกคนที่จะมีประสบการณ์กับพระเจ้าเป็นการส่วนตัวขอพระเจ้าทรงโปรดสัมผัสขอพระเจ้าทรงโปรดแตะต้องและขอพระเจ้าทรงโปรดเยี่ยมเยียนในชีวิตของเขานะครับเพื่อที่เขาจะได้มีประสบการณ์กับพระเจ้าและรู้ว่าพระเจ้าที่เขาได้นับถือที่เขาได้เชื่อนั้นเป็นพระเจ้าที่เที่ยงแท้และทรงพระชนอยู่และที่เขาจะมีความเชื่อที่เข้มแข็งในทางขององค์พระผู้เป็นเจ้าให้เราอธิษฐานเผื่อคณะรวีในคริสตจักรของเราด้วยกันครับ หัวข้อต่อไปนะครับให้เราอธิษฐานเผื่อพันธกิจกีเดียนนะครับขอบคุณพระเจ้าที่คริสตจักรของเรานะครับได้มีโอกาสรับใช้พระเจ้าผ่านทางการแจกพระคัมภีร์ผ่านทางโครงการหรือพันธกิจของกีเดียนนะครับและในสัปดาห์นี้จะมีการแจกพระคัมภีร์จำนวนหลายพันเล่มให้กับโรงแรมต่างๆในจังหวัดเชียงใหม่นะครับขอพระเจ้าทรงโปรดสถิตอยู่ด้วยขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรนะครับทุกๆคนที่มีส่วนในการรับใช้ที่จะได้รับการเสริมกำลังเรี่ยวแรงที่มาจากพระองค์และพระคัมภีร์ทุกๆเล่มที่ได้ถูกวางแจกจ่ายในโรงแรมในห้องต่างๆจะไม่สูญเปล่าแต่จะเป็นพระพรครับและจะเป็นที่ทำให้คนอื่นอีกมากมายได้มีโอกาสได้ยินได้ฟังและได้อ่านพระคำของพระเจ้าและได้เข้าถึงความรักและความจริงของพระเจ้าผ่านทางพระคัมภีร์กีเดียนที่เราได้แจกจ่ายไปจำนวนหลายพันเล่มให้เราอธิษฐานเผื่อด้วยกันครับ หัวข้อต่อไปนะครับให้เราอธิษฐานเผื่อพันธกิจทางด้านการประกาศของคริสตจักรนะครับพันธกิจแรกอยากจะให้เราระลึกถึงพันธกิจการประกาศกับผู้ต้องขังนะครับทั้งห้าที่นะครับได้แก่ หนึ่ง สถานพินิจ สอง ศูนย์ฝึกชาย สาม ศูนย์ฝึกหญิง สี่ ทัณฑสถานหญิง และ ห้า เรือนจำกลางชายขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรครับทุกๆคนที่มีส่วนในการรับใช้ที่จะได้รับการเสริมกำลังเรี่ยวแรงที่มาจากพระองค์และขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรครับผู้ต้องขังทุกคนที่ได้ยินได้ฟังเรื่องราวของพระเจ้าที่พระเจ้าจะแตะต้องสัมผัสจิตใจนะครับที่พระเจ้าจะเปลี่ยนจิตใจที่แข็งกระด้างเหมือนหินให้เป็นจิตใจที่อ่อนเหมือนเนื้อนะครับที่เขาจะได้รับการเปลี่ยนแปลงจากพระคำของพระเจ้าและออกมามีชีวิตใหม่ในการเอาจริงเอาจังกับพระเจ้าและกลับตัวกลับใจนะครับและให้เขาดำเนินชีวิตให้สมกับการที่เป็นลูกของพระเจ้าให้เราอธิษฐานเผื่อพันธกิจด้านผู้ต้องขังของเราด้วยกันครับ หัวข้อต่อไปนะครับให้เราอธิษฐานเผื่อพันธกิจการประกาศกับชุมชนต่างๆนะครับของคริสตจักรของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นชุมชนรอบๆคริสตจักรนะครับ ทั้งห้าชุมชนนะครับแล้วก็ที่ชุมชนแม่เหียนะครับรวมไปถึงชุมชนที่หนองหมูหรือชุมชนต่างๆที่สมาชิกคริสตจักรของเราได้มีส่วนในการรับใช้พระเจ้าในการประกาศข่าวประเสริฐขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรครับขอพระเจ้าทรงโปรดทำงานเคลื่อนไหว ทุกๆที่นะครับที่คนของพระเจ้าได้ก้าวออกไปขอพระเจ้าสัมผัสอวยพระพรและทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำนั้นจะจำเริญขึ้นและเกิดผลและให้ผลนั้นเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระองค์ให้เราอธิษฐานเผื่อการประกาศในชุมชนต่างๆของคริสตจักรของเราด้วยกัน ในหัวข้อต่อไปนะครับให้เราอธิษฐานเผื่อจุดประกาศที่อำเภอพร้าวนะครับขอพระเจ้าทรงโปรดเสริมกำลังผู้รับใช้ของพระเจ้านะครับไม่ว่าจะเป็นอามีคุณแมรี่หรือทุกๆคนนะครับสมาชิกพี่น้องจากคริสตจักรจีนเชียงใหม่ที่ได้มีโอกาสเดินทางไปเยี่ยมเยียนและรับใช้พระเจ้าในแต่ละสัปดาห์ขอพระเจ้าทรงโปรดเสริมกำลังให้สติปัญญาและอวยพรครับที่ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำออกมาจะเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระองค์และเสริมสร้างชุมชนประชากรของพระเจ้าให้จำเริญขึ้นในทางขององค์พระผู้เป็นเจ้าพี่น้องครับขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรผู้เชื่อที่อยู่ที่อำเภอพร้าวทุกคนที่จะเติบโตขึ้นในทางของพระเจ้าที่จะเข้มแข็งและเข้าใจพระวจนะธรรมของพระเจ้าอย่างถูกต้องและเพื่อที่เขาจะไม่หลงไปจากทางของพระเจ้าให้เราอธิษฐานเผื่อจุดประกาศที่อำเภอพร้าวของเราด้วยกันครับ หัวข้อต่อไปนะครับให้เราอธิษฐานเผื่อคริสตจักรสายธารรักนะครับขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรคุณครูเยนะครับในการเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าที่จะได้รับการเสริมกำลังที่มาจากพระองค์ขอความรักของพระเจ้านั้นที่จะเต็มล้นในหัวใจของครูเยและที่จะเป็นแบบอย่างและถ่ายทอดให้กับพี่น้องสมาชิกในคริสตจักรสายธารรักที่จะได้สัมผัสถึงความรักของพระเจ้าและนำความรักที่ได้รับนั้นไปแบ่งปันและเป็นพระพรให้กับสู่ชุมชนพี่น้องต่างๆอีกมากมายในบริเวณคริสตจักรสายธารรักให้เราอธิษฐานเพื่อการรับใช้ในคริสตจักรสายธารรักด้วยกันครับ หัวข้อต่อไปนะครับให้เราอธิษฐานเผื่อคริสตจักรบ้านร่มพระคุณครับขอบคุณพระเจ้าสำหรับผู้รับใช้ของพระเจ้าคืออาจารย์สุภาพนะครับที่ทุ่มเทเสียสละสัตย์ซื่อในการรับใช้พระเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรครับและขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรผู้นำนะครับไม่ว่าจะเป็นคณะผู้ปกครองหรือคนที่มีส่วนรับใช้ร่วมเคียงบ่าเคียงไหล่ที่จะได้รับการอวยพรที่มาจากพระเจ้าที่จะมีชีวิตที่เป็นแบบอย่างและเป็นที่โปรดปรานในสายพระเนตรของพระเจ้านะครับเพื่อที่จะเป็นแบบอย่างให้กับคนอื่นๆได้เห็น ความเป็นคริสเตียนที่แท้จริงนะครับเพื่อจะสำแดงความรักของพระเจ้าให้กับคนอื่นๆอีกมากมายในบริเวณชุมชนที่ แม่โจ้นะครับขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรให้เราอธิษฐานเพื่อคริสตจักรบ้านร่มพระคุณด้วยกันครับ หัวข้อต่อไปนะครับให้เราอธิษฐานเผื่อคริสตจักรดอยหลวงเชียงดาวนะครับขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรในการก่อร่างสร้างคริสตจักรไม่ว่าจะเป็นด้านตัวอาคารสถานที่นะครับที่จะได้รับการอวยพรจากพระเจ้าที่จะไม่มีอะไรผิดพลาดและจะสำเร็จไปตามกำหนดที่ได้วางไว้นะครับขอพระเจ้าอวยพรในด้านฝ่ายจิตวิญญาณของพี่น้องสมาชิกเด็กๆที่นั่นที่เป็นผู้เชื่อและได้รับบัพติศมาที่จะเติบโตขึ้นในทางของพระเจ้าและเป็นผู้เชื่อที่สัตย์ซื่อและจะเป็นกำลังหลักสำคัญให้กับคริสตจักรในภายภาคหน้าให้เราอธิษฐานเผื่อคริสตจักรดอยหลวงเชียงดาวที่มูลนิธิมิตรภาพไร้พรมแดนด้วยกันครับ หัวข้อต่อไปนะครับให้เราอธิษฐานเผื่อนะครับสถานการณ์ประเทศของเราในปัจจุบันนะครับที่มีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักในบริเวณหลายพื้นที่นะครับแล้วก็มีพี่น้องจำนวนมากมายที่ได้รับผลกระทบนะครับมีหลายพื้นที่ที่เกิดน้ำท่วมฉับพลันนะครับขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรครับขอพระเจ้าทรงโปรดยับยั้งภัยเหล่านี้ที่พี่น้องของเรากำลังเดือดร้อนและได้รับความทุกข์ยากลำบากขอพระหัตถ์ของพระเจ้าทรงโปรดเหยียดออกช่วยกู้สถานการณ์น้ำท่วมในเวลานี้ขอพระหัตถ์ของพระเจ้าทรงช่วยเหลือประชากรของพระองค์ให้เราอธิษฐานเผื่อสถานการณ์น้ำท่วมด้วยกันครับ หัวข้อต่อไปนะครับให้เราอธิษฐานเผื่อการนมัสการพระเจ้าในวันอาทิตย์นี้นะครับขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรทุกๆคริสตจักรทุกๆสถานที่ที่มีการออกพระนามนะครับยกย่องรวมตัวกันเพื่อที่จะนมัสการพระองค์ให้ได้รับการอวยพรที่มาจากพระเจ้าขอพระเจ้าสถิตอยู่ด้วยนะครับทุกๆที่ที่มีการนมัสการทุกๆธรรมะที่มีการเทศนาให้ฤทธิเดชและการเจิมของพระเจ้านั้นทรงโปรดทำงานเคลื่อนไหวอย่างเต็มขณะนะครับที่พระเจ้าจะได้รับเกียรติผ่านทางการนมัสการของคริสเตียนไทยทุกๆคนในวันอาทิตย์นี้ให้เราอธิษฐานเผื่อทุกๆคริสตจักรด้วยกันครับ หัวข้อต่อไปนะครับให้เราอธิษฐานเพื่อคริสเตียนไทยครับที่จะลุกขึ้นเอาจริงเอาจังในการประกาศเรื่องราวของพระเจ้านะครับเราขอบคุณพระเจ้าที่เราได้ยินว่ามีคริสเตียนตอนนี้นะครับมากกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในประเทศไทยแต่สิ่งเหล่านี้ยังไม่ได้เป็นเส้นชัยนะครับของชีวิตของเราเรายังไม่พอใจสำหรับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่มีนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับที่คริสเตียนไทยทุกคนจะตระหนักและเห็นถึงความสำคัญในการที่จะประกาศข่าวประเสริฐและจะร่วมกันนะครับทำตามพระมหาบัญชาของพระเยซูคริสต์ที่ได้สั่งกับเราทั้งหลายไว้ว่าให้ออกไปสั่งสอนคนทุกชาติให้เป็นสาวกของพระองค์ครับให้เราอธิษฐานเผื่อคริสเตียนไทยที่จะไม่ละอายในการประกาศข่าวประเสริฐแต่จะมีหัวใจที่ร้อนรนเพื่อที่จะนำพระกิตติคุณไปมอบให้กับคนไทยอีกมากมายที่ยังไม่รู้จักพระเจ้าให้เราอธิษฐานเผื่อด้วยกันครับ ในหัวข้อต่อไปนะครับอยากจะให้พี่น้องได้มีโอกาสอธิษฐานเผื่อนะครับสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างประเทศต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกา ประเทศจีน ประเทศเกาหลีเหนือ ประเทศรัสเซีย ประเทศยูเครน ประเทศอิสราเอลนะครับ ประเทศปาเลสไตน์ ประเทศพม่า และกลุ่มชนเผ่ากะเหรี่ยงนะครับ ที่มีความขัดแย้งกันขอพระหัตถ์ของพระเจ้าทรงโปรดเหยียดออก ขอพระเจ้ายับยั้งและขจัดความรุนแรงให้หมดไป แต่ให้ทุกคนที่จะหันหากันด้วยความรักและแก้ไขปัญหาด้วยสันติวิธีนะครับ ให้เราอธิษฐานเผื่อความขัดแย้งเหล่านี้ที่เกิดขึ้นด้วยกันครับ สุดท้ายนี้นะครับ ขอให้เราได้ร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์ทั้งหลายขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเลือกและทรงเรียกให้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้เป็นผู้เชื่อได้เป็นลูกของพระองค์ และในเวลานี้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้นำเรื่องราวต่างๆมาร้องวิงวอนทูลต่อพระองค์ เพราะข้าพระองค์ทั้งหลายเชื่อว่าคำอธิษฐานสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ ข้าแต่พระเจ้าและข้าพระองค์ทั้งหลายเชื่อว่าคำอธิษฐานของคริสเตียนนั้นจะเป็นอาวุธที่ทรงพลังที่สุดขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรครับ ให้ทุกๆคำอธิษฐานนั้นเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ ขอพระเจ้าทรงโปรดตอบและทรงนำทุกสิ่งทุกอย่างตามชอบน้ำพระทัยของพระองค์ อย่าให้เป็นไปตามใจปรารถนาของข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอพระเจ้าทรงตอบตามวันเวลาของพระองค์ ไม่ใช่วันเวลาของข้าพระองค์ทั้งหลาย ข้าแต่พระเจ้า ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพร ให้ข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะตระหนักอยู่เสมอว่าการอธิษฐานนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญและเป็นเหมือนลมหายใจของชีวิตคริสเตียน และพระเยซูคริสต์ก็ได้เป็นแบบอย่างที่ให้ข้าพระองค์ทั้งหลายนั้นที่จะอธิษฐานอยู่เสมอ ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพร จนกว่าข้าพระองค์ทั้งหลายจะมาพบกันอีกครั้งในสัปดาห์หน้า ข้าพระองค์ทั้งหลายจึงอธิษฐานร่วมกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีครับ